เงินก็บ่มีไผอยู่พี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้องมื้อนี้น้องคำก็สิไป อันแก้มุ้งเนาะเพิ่นได้ลูกยากได้ยินเนาะพี่น้องเอ้ยเพิ่นกำลังเจ็บท้องอยู่แต่ว่ายังบ่ทันได้ดอกเพราะว่า ไปแต่เช้าๆพู้นเนาะน้องคำก็เลยสิมา เปลี่ยนเงินเวียนซ่านให้เพิ่นก่อนไปไปเบิ่งไปชมนำกัน มาดูนะ <laughs> พ่อเขามาได้ห้องเพิ่นมาเปิดโคมแนวนี้อันนี้ ป้าจงใช้น้องอาเนยแน่ๆ เนาะ
โดย
มันสิบ่สอดทางบ่ เอามันคือปิดบ่ได้วะ แม่ยายจีนว่าแม่น้องอาเนยในลูกยากเพิ่นน่ะเจ็บท้อง ในนั่นได้เฮาเลยสิมาปลดมกให้เพิ่นปะลุง เพิ่นว่าเนาะโบราณเพิ่นว่าปลดลูกปลดมกเลยได้ลูกง่าย มันคือปลดยากว่าทางนี้เนาะ
ปลดยากแล้วจึงได้ลูกยาก
แม่นบ่ มาเวียนเฮือนเวียนซ่านให้แม่น้องอาเนยกับพี่น้องเอ้ย บ่อยู่บ่นอนเพิ่นกัน มาเวียนเฮือนแม่น้องอาเนยก่อน บ่อนนอนเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นย้ายมานอนอยู่นอกบ่อนเบาตาย แม่น้องอาเนยย้ายมานอนอยู่พี่ น้องคำสิมาไว้บ่อนนอนให้เพิ่น จักหน่อยเพิ่นมาเนาะ จักหน่อยเพิ่นมาเพิ่นสิยาก จักเพิ่นสิได้อยู่ไสเนาะลอยสิ เฮ็ดอยู่ไผอยู่พุ่นบ่เนาะ ทางนอกบ่หรืออะไร
โดย
เฮาก็ยากน้องไอคิว ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อปลาลงเอ้ยลงคลิปซ่ากัน เบิ่งว่าไปพอเราปัดก่อนเด้อ กวนเพิ่นก็อันนี้ เสื้อผ้าอันนี้แหละ นี่กังที่ใช้ไว้ใส่อัน พอออกไม่ลูกน้อยบ่น้องมาถิงไว้อย่างนี้เนาะ กังไม่น้องอันเนยนี่เก็บไว้ให้เพิ่น ตุ่นอันเนยมานอนให้ได้ ไปกะไปห้องหมอเบิดพี่น้องเอ้ยไปโรงพยาบาลเบิด ไปจอบแม่น้องอาเนยอะไร บ่มีไผอยู่มีแต่แม่ใหญ่จื้นกับพ่อใหญ่จอย พ่อใหญ่จอยก็ออกมาเบิ่งไก่เบิ่งหยังอยู่หน้า สิมากวดงานไว้งานให้เพิ่น จักสิไปเป็นอะไรเลยเนาะพี่น้องเนาะ แต่ขอให้เพิ่นได้ง่ายๆเด้อคลอดง่ายๆเด้อ มาอยู่เฮือนอยู่ซ่านไวๆ แข็งแรงทั้งแม่ทั้งลูกเนาะน้องคำก็บ่ได้ไปเห็นดอก น้องคำไปบ่ได้ญาติน้องไอคิว อันนี้จึงมาปลดกังใส่ผ้าไว้ บ่ให้อันแข็งให้ปลดออก ปลดกังใส่ผ้าไว้กัน จังได้ลูกง่าย แต่ข้าวโบราณแต่กี้เนาะแม่ แก้มบุ๋มเขาเคยปลดเนาะแม่แก้มบุ๋ม กี้ได้น้องกิ๊กกี้นี่แหละกระปลด ปลดกันแถวตู้ออกเบิด ก็เป็นเสือดำเป็นบุคคลเนาะปะลุง ก็แล้วแต่ผู้สิเชื่อหรือแล้วแต่ผู้สิถือ ก็บ่ได้ว่ากัน อันนี้แม่ยายจื้นเพิ่นบอกตามนี้เขาก็เลยเฮ็ดให้เพิ่น ปลดออกเบิดแล้วเนาะ
โดย
ปลดไว้เบิดหมดแล้วมาจากอันนั้นเอา ไปออกนอกเฮาก็แล้วเลย ไปออกมาเด้อ ในเงื่อนก็ไม่กวดหากสิไปซื้อไม่กวดให้นี่ ปาดเอาให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยจังได๋เพิ่นมาอยู่กำยังบ่ได้เอาตั่งมาเนาะลอย โต๊ะอันอยู่กำเหาะน่ะเด้จักเพิ่นสิอยู่กำเหาะหรืออยู่กำเย็น บ่ได้เอาเตียงมาไว้ น้องคำก็บ่สบายหลายมื้อเลยก่อนน้องไอคิวอีก สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อน้องคำก็เจ็บคอ เจ็บคอแหบคอมาหลายมื้ออะไรปะลุงเอ้ย เฮาก็สิไปไว้เฮือนแม่น้องอาเนยเนาะแต่ยังไว้บ่แล้วดอกจังได๋น้องคำก็สิไว้อีก สิไปหาน้องไอคิวก่อนเพราะว่าน้องไอคิวเพิ่นไห้เพิ่นย้านเพิ่นเจ็บคอแฮงเพราะว่า ลำคอทางในนี่มันบาด พาเพิ่นไปอั่น อบเคิ้นว่าอบปอดบ่หรืออิหยังนี่แหละน้องคำไปมื้อก่อน เสียงเพิ่นไห้น้องคำก็บ่อยากให้เพิ่นไห้เนาะน้องคำก็ว่าสิไปเบิ่ง ผู้ใดก็คือสิได้เป็นเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าแถวบ้านนี่ว่าคูลังเฮือนเพราะว่า เป็นไอเป็นไข้แบบสินะมันมาพร้อมลมบ่หรือแนวใด หลังจากหันกามีแต่คนเป็นหวัดเป็นไอ แม่น้องอาเนยเพิ่นก็ว่าสิไปปลูกมันคือมื้อนี้เฮาก็บ่ได้รู้จักดอก โทรมาเมื่อเช้านี่โทรมาหาเฮา เลขอะปุ่มสมุนครัวอยู่ในซ้ายพุ่นน่ะ อันเฮาก็บอกเพิ่นไปเนาะเพราะว่า บ่ได้ไปปลูกมันบ่ บ่เพิ่นว่า อันตอนนี้นะมาคลอดลูกแล้วพุ่นน่ะอ้าวว่ะเฮาก็บ่ได้รู้จักอันคนเฮาก็ลุก แบบคนลุกนะโอ้ยว่าตาสงสารเพิ่น บัดนี้เนาะสิไปคลอดลูกบัดเสื้อผ้ายังบ่ได้มี เฮาก็เลยเกียมเสื้อผ้ายังให้เพิ่นลองงัดมาแต่ผูกแขนเนาะแม่น้องดำ มากะมาหาเก็บเสื้อผ้าเก็บผ้าห่มอิหยังเกียมไป ใส่รถจักรไปบัด เพราะว่า เอื้อยสนีป้าเพิ่นก็บ่จักคือกันเพิ่นก็ไปปลูกมันน่ะ อยู่นาเพิ่นก็ ไปปลูกมันน่ะอยู่นาก็บ่ได้รู้จักดอกโทรหากัน โทรหากันทางเพจนี่แหละ ก็บ่ได้รู้จักอิหยังพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิได้คลอดลูกน้องคำก็ยังบ่ฮู้ <laughs> น้องคำก็ยังบ่ฮู้เลยเพราะว่า คิดว่าเพิ่นไปปลูกมันเนาะมื้อนัดนะเทียนเพิ่นสิถือเสื้อผ้าอ้อมไปนำ เฮาก็บ่ฮู้ดอก แต่ว่ามื้อนัดแล้วนี่นะ นัดตอนนั้นน่ะเพิ่นก็ไปอีกนัดเทื่อที่สองอีก พอดีหมอเพิ่นให้อยู่แบบบ่ให้มานะแบบให้ออกลูกอยู่พุ่นก่อน เพราะว่ามันเป็นมื้อออกแล้ว ก็เลยแบบไปกะทันหันบ่ได้ถือหยังไปเลยบ่ได้มีอิหยังไปพร้อมอีก พอดีน้องนัดมาแต่ผูกแขนนั่นออกกำแม่น้องดำพาไปเพิ่นเอาพอออกไปยังไปหาคิดว่าสิได้ลูกแล้ว คิดว่าเพิ่นสิได้ลูกแล้วพี่น้องเอ้ย หลังจากหันเพราะว่า <coughs> โทรไปหา ก็แม่ยายจื้อเมื่อกี้นี้โทรถามข่าวเพิ่นว่าเป็นแนวใด สิได้แล้วบ่หรือแนวใด ตอนนี้กำลังเจ็บท้องอยู่เพิ่นน่ะ โอ้ว่ะเจ้าเลยพาว สั่นก็แม่ยายจื้นไว้ยังก็จนบ่ถือ มื้อเช้านี่นั่น เพราะว่าเพิ่นโทรมาครั้งแรกเพราะว่า ตอนนี้อยู่ไสอยู่ห้องหมอเพราะว่าอ้าวว่ะ แม่ยายจื้นว่าอ้าวมาไล่เข้ามาปลูกมันแต่เช้าพู้นเพิ่นว่า ที่แท้แม่นั่นเพิ่นไปหาหมอเฮาก็ น้องคำก็ยังบ่ฮู้พี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าไปหาหมออ้าวว่ะ คิดว่าไปปลูกมันแต่เช้าพู้นใด มาก็มาเก็บเสื้อผ้าไปวางอันวางเพลนี่แหละวาง11โมงเนาะยังบ่ฮอดเพลซ้ำเมื่อเช้านี่ ให้น้องนัดเอาไปให้ ไผกับข้าวเอื้อยสนีไปหายังบ่ฮู้หยังเลยโทรไปว่าอยู่หน้าสงสัยมันบ่มีสัญญาณโทรไปหาเพิ่นเลย เลยเพิ่นก็ไปนำหลังบัดนี้ ตอนนี้น่ะน้องคำโทรไปหาเพิ่นก็ยังบ่ทันว่าได้ซ้ำลูกอะ ได้ยินว่าหาก็ยังเจ็บอยู่เจ็บมาทีละบาท แค่แม่นได้กัน <laughs> อัน พร้อมกันกับ IQ พี่น้องเอ้ยเพราะว่าวันที่7เนาะ วันพฤหัสคือกันกับน้อง IQ ต่างแต่เป็นปี เปลี่ยนปีนี้สิเป็นปีเสือเนาะ ปีก่อนน่ะสิเป็นปีสลุหรือเป็นปีงัว IQ บัดเดือน10วันที่7วันพฤหัส บัดแม่น้อง น้องของน้องอาเนยเพราะว่าอัน วันที่7วันพฤหัส เดือนยังรอเดือนหาเนาะ
โดย
เดือนหาพี่น้องเอ้ยเราอยากนอนบ่ลูก วันที่7เดือนหา อัน น้องอเนยสิได้น้องใหม่สมาชิกใหม่พี่น้องเอ้ยร้านทรายหรือร้านทรายหรือร้านซาวพี่น้องมารอลุ้นมาส้มนำกันเนาะ อะไรพี่น้องคลิปนี้น้องคำก็จะได้อำลาพาจากพี่น้องไปก่อนเด้อฝากเบิ่งฝากส้มคลิปต่อไปปะลุงเลย สบายดีพี่น้องผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อ สบายดี
สบายดีป่ะลุง
<laughs> อยากนอนอะไรน้อง
โดย
อืม